ค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับ Channel NORI SQUISHY Shop นะคะ ก็วันนี้จะมาแพ็คพัสดุเตรียมส่งกันนะคะ พัสดุแรกจะมาของคุณชินะจากจังหวัดชลบุรีส่งแบบ EMS นะคะ ก็ของที่สั่งนะคะจะเป็นโดนัทพิงเซตนะคะ1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมาก็จะมาของคุณทิตารีจากจังหวัดสกลนครส่งแบบ EMS นะคะ ก็ของที่สั่งจะเป็นครีมบันนะคะ1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมาก็จะเป็นของคุณวรรณาจากจังหวัดสมุทรปราการส่งแบบ EMS นะคะ ก็ของที่สั่งนะคะก็จะเป็นหมานะคะ1ชิ้น ไดโนเสาร์นะคะ1ชิ้นค่ะ พัสดุถัดมาก็จะเป็นของคุณรักเกียรติจากจังหวัดกรุงเทพส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ของที่สั่งจะเป็นขนมปังแผ่นซูมิโกะ1ชิ้นค่ะ พัสดุถัดมาก็จะเป็นของคุณพัชรีไมจากจังหวัดปทุมธานีส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะจะเป็นเค้กอีลิก1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณนลินทิพย์จากจังหวัดสุรินทร์ส่งแบบ EMS นะคะ ก็ของที่สั่งนะคะจะเป็นไก่นะคะ1ชิ้นสโนวี่1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณพิยดาจากจังหวัดสกลนครส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะก็จะเป็นลิงนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะเป็นสับปะรดนะคะ1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมานะคะ ก็จะเป็นของคุณจิราจากจังหวัดกรุงเทพส่งแบบ EMS นะคะ ก็ของที่สั่งนะคะจะเป็นถังน้ำผึ้งนะคะ1ชิ้น เป็นไข่นะคะ1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมาก็จะเป็นของคุณเจนจากจังหวัดพัทลุงส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็อย่างแรกจะเป็นเงินทอนนะคะ แล้วก็จะเป็นสกุชี่ ปอมๆนะคะ1ชิ้นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของคุณแก้วรัตน์นะคะ จากจังหวัดสงขลาส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ของที่สั่งจะเป็นสกุชี่สัตว์แบบซองนะคะ เป็นลาย ขออภัยค่ะจะสั่งไปเป็นตัวมนุษย์ผลไม้นะคะพัสดุต่อมาจะเป็นของคุณมุกกี้จากจังหวัดศรีสะเกษส่งแบบ EMS นะคะ ก็ของที่สั่งอย่างแรกจะเป็นแพ็กเกจนะคะ กับสกุชี่ขนมปังปอนคาเฟ่1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณประวาพรจากจังหวัดนนทบุรีส่งแบบ EMS นะคะ ก็ของที่สั่งจะเป็นไก่นะคะ1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณวรยาจากจังหวัดฉะเชิงเทราส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะก็จะเป็นลูกพีชนะคะ1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมานะคะจะเป็นของคุณสุภัตตาจากจังหวัด ปทุมธานีนะคะส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะจะเป็นสัตว์นะคะสกุชี่สัตว์นะ1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณชันติกาจากจังหวัดยโสธรส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ของที่สั่งจะเป็นสกุชี่สัตว์ยูนิคอร์น1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณพิสมัยจากจังหวัดบึงกาฬส่งแบบ EMS นะคะ ก็ของที่สั่งนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นโคอาล่านะคะ1ชิ้น มากะลองนะคะ1ชิ้น เป็นคาปินะคะ1ชิ้นค่ะ พัสดุต่อมาจะเป็นของคุณล่มหลินนะคะจากจังหวัดฉะเชิงเทราส่งแบบลงทะเบียนนะคะ ก็ของที่สั่งนะคะก็จะเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะ1ชิ้นค่ะ ก็ขอบคุณลูกค้าทั้ง20พัสดุมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ